รวจนะ เป็นเขตท้องที่ของ คอนสวรรค์เนาะตรวจยังครับนี่ ตรวจยังนี่
มันเป็นตรวจยาเสพติด
ตรวจยาเสพติดแบบไหนอ่ะ
ยาเสพติดมันเป็นคำสั่งภาคสามเลย
ภาคสาม จุดยาเสพตรวจยาเสพติดของกำลังภาคสามแบบไหนผมบ่เข้าใจลองอธิบาย
คำสั่งมาจากภาคสามนะ
ภาคสาม
ผมมีการบ่าย 3หมด6 โมง
บ่าย 3 หกโมง
มีไปก็ หมุนไปเรื่อยๆ
คุยได้พี่คุยได้
ไม่เป็นไร
คุยได้ไปยัง
ไม่เป็นไร
เอามาสอบถามเมื่อประชาชนลงมาพบเห็น เดี๋ยวแป๊บนึงมีสายเข้า ผมมานี่แหละเพราะว่าคนนั้นทำไมคิดว่าผมถูกจับอยู่นี่แหละ
เรียกประชาชนตรวจเยี่ยวผม
ถูกมีเรียกตรวจเยี่ยวด้วยอ่ะ
มีครับมี
ฮะ ตรวจเยี่ยวแบบไหนแบบเอาน้ำไหนมาเรียกตรวจเยี่ยวฮะ อันนี้มีตรวจฉี่ด้วยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนพี่
เข้าไปหาผู้กองไปผู้กอง
พี่ชาติดูขอดูรายละเอียดก่อนว่า เขาตรวจฉี่กันยังไง เป็นบอกว่าเป็นจุดยาเสพติดสภ.คอนสวรรค์นะฮะ รองผกกสภ.คอนสวรรค์ ตามนี้นะฮะคุณผู้ชม เอาดีครับ จากภาคประชาชนนี่แหละครับอันนี้เป็นจุดอะไรครับท่านผู้กองครับ
ภาคสาม
ยาเสพติดภาคสามยาเสพติดยังไงทำไมต้องเรียกผู้คนลงมาตรวจเยี่ยวด้วย
เอ้าถ้าไม่ตรวจมันจะรู้ไงครับเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ
แสวงหา
ผู้ขับขี่ผู้โดยสารเนี่ยมันก็มีกฎหมายให้
ครับแล้วเราถ้าตรวจเจอแล้วเอาไปไง
ตรวจเจอแล้วก็ไปยืนยันผลอีกเพียงครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นการตรวจสอบ
แล้วเราได้มีการแจ้งสิทธิ์เขาไหมในเรียกเขาลงมาตรวจฉี่เป็นผู้โดยสารหรือเป็นคนขับครับ
คือตำรวจเนี่ยอำนาจมันมีหลายพรบเนาะ
พรบใช่ครับ
ยาเสพติด
ครับ
แล้วกฎหมายสำหรับผู้ขับขี่อะไรเนาะ
ครับ
แล้วพี่มาจากไหนผมขอดูบัตรพี่ก่อนดิ
ผมเป็นประชาชนเลยนะครับ
ดูบัตรขี่พี่ก่อนที่ว่า
จะดูบัตรผมเพื่ออะไรเพราะอะไรทำไมต้องดูบัตรด้วย
ผมก็จะรู้ว่าพี่เป็นใคร
ผมเป็นประชาชนนี่แหละคนไทยนี่แหละ
นั่นแหละแล้ว
ทำไมต้องขอดูบัตรผมด้วย
กำลังทำหน้าที่อยู่นะ
ผมเป็นภาคประชาชนในเมื่อผมผ่านมาผมเห็นผมต้องสงสัยแต่ผมห้ามถ่ายนะผมขอสงวนสิทธิ์ ผมขอสงวนสิทธิ์ห้ามถ่าย
เอ้าพี่ถ่ายผมทำไมล่ะ
ผมถ่ายเพราะว่าท่านอยู่ในเครื่องแบบ
อำนาจอะไร
ผมเป็นประชาชนผมขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ ผมมีสิทธิ์ใช่ครับ
นั่นแหละ
ผมมีสิทธิ์ผม
ให้คุณครับ
ผมขอสงวนสิทธิ์ ผมขอสงวนสิทธิ์องค์กรหน่วยงานตรวจสอบอำนาจรัฐครับ ผมขอสงวนสิทธิ์ของผมนะ
พี่ใจเย็นนะใจเย็น
นะ
ใจเย็นนะ
ผมขอสงวนสิทธิ์นะ ถ้าพวกคุณทำถูกต้องทำไปนะ แล้วมันมีเหตุอันควรเชื่ออะไรเรียกผู้โดยสารลงมาตรวจฉี่เดี๋ยวผมถามหน่อย เขาขับรถมาดีๆนะ
กฎหมาย
ท่านจะดูยังไงเอา
ผู้ขับเทียบเนี่ยใช้งานเอาคำว่าข้อสงสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
สงสัยคนละเหมือนกัน
ไหมที่ถ่ายคลิปลงแล้วก็ด่าตำรวจผลผักมา
อันนี้ผมจะไม่ได้ด่าเลย
อะไรใช่ไหม
ในเมื่อ
พวกโอเราพ่อพบเจอยาเสพติด ทุกคนความพฤติการน่าสงสัยไม่เหมือนกันครับ
ครับ
บางคนก็นิ่งบางคนก็โวยวายบางคนก็สั่นบางคนก็เหงื่อแตกเนาะบางคนคนนั้นคนนี้มันไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับ เหงื่อแตกนะ
คนเราตื่นเต้นไม่เหมือนกัน
ไม่ได้ตื่นเต้น
ที่มาจากองค์กรไหน
ผมก็ภาคประชาชนนี่แหละไม่ได้ออกอ้างไม่ต้องไปเอาการองค์กรไหนเลย
นั่นแหละ
ขอใช้สิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่แหละของภาคประชาชนนี่แหละ
ใช่
ในเมื่อพวกผมผ่านมาพบเห็นในเมื่อพวกผมก็สงสัยเหมือนกับตำรวจนั่นแหละ ว่าพวกคุณทำถูกต้องตามขั้นตอนระเบียบหรือไม่
อันนี้ด่านยาเสพติดเนาะพี่ถามจบแล้วใช่ไหม
แล้วยาเสพ
ผมจะทำงานต่อเนาะ
ก็เชิญมาต่อ
การขวางการปฏิบัติหน้าที่เนาะ
ไม่ได้ขัดขวางครับไม่ได้ขัดขวาง
อ้าวผมทำงานไม่ได้แล้วตอนนี้คุณมา
เอ้า
มาตรงนี้
ท่านมาถามผมก่อนเด้
โอเค
เอ้า
แล้วคุณมาถ่ายเนี่ยมันเกิดความเสียหายนะ
เสียหายยังไงอ่ะ
อ้าวภาพลักษณ์ทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจเสียหาย
ไม่ได้เสียหายครับถ้าเสียหายก็ท่านว่าไปตามตัวบทของกฎหมายเลย
มองตำรวจไม่ดี
เอ้าแล้ว ท่านเดี๋ยวดิเดี๋ยว
ไม่ครับที่คุณไปแชร์คุณเห็นเขาไลฟ์ผมพูดไหม
เอาอย่างนี้ถ้าผมถ่ายแล้ว ภาพลักษณ์ตำรวจเสียหายเสียหายตรงไหนท่านก็ว่าไปตามขั้นตอนของตัวบทกฎหมายเลย แล้วในเมื่อประเด็นไหนก็แล้วแต่ในเมื่อในข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่มีกฎหมายห้ามว่าห้ามประชาชนถ่ายเจ้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ ผมก็สามารถทำได้ตามสิทธิ์ของผม
การที่มาถ่าย
ตามสิทธิ์
มาสอบถามได้
ก็สอบถามนี่ไง
คือตำรวจเขาทำงานอยู่เนี่ยที่ไปถ่ายตรงนี้เขาทำงานอยู่มันเป็นการรบกวน
เป็นการรบกวนยังไงเอาผมถามหน่อยผมยังไม่ได้ไปห้ามว่าเอ้ยตรงนี้ห้ามตรวจประชาชนนะ ก็ผมถามไงว่าผมสงสัยไง
คือประชาชนมองดูว่าตำรวจเป็นเรื่องอะไรทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมคนมาถ่าย
ฟังก่อนสิฟังก่อนฟังก่อนฟังเขาถาม
เอาผมฟัง ผมตอบแค่นี้แหละพอแล้ว
ก็รู้แล้วถ้าท่านจะตอบหรือไม่ตอบก็เรื่องของท่าน ผมขอใช้สิทธิ์ของผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
เอาขอบคุณมากที่มาสอบถามเนาะ
ก็นี่ไง
โอเคพี่
โอเคไม่เป็นไรถ้าท่านถูกต้อง ท่านทำถูกต้องท่านทำไป
ผมเจอทีมงาน
ท่านไม่ต้องกลัว
ที่มาจากอุดรเหมือนกันอยู่
ถ้าท่านทำถูกต้องท่านไม่ต้องกลัว
มาก็ดีแล้วล่ะ
ในเมื่อระเบียบของสตชเขาบอกว่า
กลัวว่าประชาชนเนี่ยเขาจะแบบเอ้ยตำรวจทำอะไรมีอะไรเหตุอะไรมันไม่เหมาะสม แล้วอย่างหนึ่งเขากำลังทำงานอยู่เนาะมันเป็นการเสียสมาธิ
ไม่เสีย
ทางเนี่ยมันมีลำเลียงยาเสพติดผ่านบ่อยแล้วก็ผ่านไปที่ตำรวจไม่บางทีรถวิ่งผ่านไปเราไม่ได้มีทางที่ไม่จอดดูมันก็ไม่เห็นเนาะ
ครับ
ไม่ความเสียหายได้เนาะ
ครับไม่เสียหายครับเพราะในเมื่อพวกท่านเป็นผู้รับใช้พี่น้องประชาชนสวมชุดข้าราชการพวกผมมีสิทธิ์ถ่ายได้ครับขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ
ก็เป็นคนเหมือนกัน
ก็ถูกต้องแต่
มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญกัน
เดี๋ยวผมถามก่อนตอนนี้ท่านกำลังสวมเครื่องแบบอะไรอยู่
ผมก็ใช้สิทธิของประชาชนได้
ก็ถูกต้องไง ผมยังไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ท่านเลยไม่ได้ว่าอะไรเลย
แค่ภาพผมเนี่ยถ้าบ้านของผมไม่ดีนะ
เข้าใจ ถ้าเกิดว่ามานี่มาทางแดดมันล่มท่านผู้กองมานี่ท่านจะมาบอกว่าเอ๊ะมาถ่ายไม่ได้นะมาขัดขวางการปฏิบัติที่มันไม่ได้นะ
อยู่เนี่ยมันเป็นการต้องใช้สมาธิต้องใช้ดุลพินิจหลายอย่าง
ใช่
แต่พวกพี่มาทำเนี่ยเพื่อตรวจสอบเนี่ยหมายความว่าพี่ตรวจสอบเรื่องอะไร
ตรวจสอบกันนะว่าด่านเนี่ยเป็นคือด่านอะไรตรวจอะไร
แล้วก็ตรวจสารเสพติด
แล้วถามว่าทำไมมีเหตุอันควรเชื่ออะไรถึงเรียกพี่น้องประชาชนลงไปตรวจฉี่
ผมถามว่าเหตุคนเชื่อหนึ่งคือเขาห้ามผู้ขับขี่เสพยาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ห้ามเมาขับใช่ไหม
ครับ
ตำรวจเราอยู่ดีก็ไปเป่าปากเขาดูปากเขาแล้ว
ครับ
เราก็ต้องจะให้ไปนั่งเฝ้าเขาเล่นยาเปล่าใช่ไหม
แล้ว แล้วท่านใช้
มันก็ต้องเป็นการใช้ดุลพินิจในการสุ่มตรวจดูถ้าคนเที่ยวบ่อยเส้นทางนี้สัญจรมาบ่อยเจอหน้ากันแล้วตรวจครั้งหนึ่งสองครั้งเขารู้แล้วคนนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวใช่ไหม
แล้วก่อนที่ท่านจะตรวจเนี่ยท่านได้แจ้งสิทธิ์อะไรเขาไหมขออนุญาตประชาชนไหม
ก็เชิญลงมาตรวจอย่างเดียว
เชิญลงมาแล้วเรามีบันทึกอะไรไหม
ตรวจนี่คือ ความสะดวกของประชาชนเนี่ยเขายินยอม
ไม่
จะบันทึก
แล้วเขาได้ยินยอมไหม
จะบันทึกไม่บันทึกเนี่ยคือเขายินยอมมาให้ตรวจครับจะบันทึกไหมเขาว่ามันเสียเวลาตรวจผมคือจบ
จริง
แต่คนที่ให้บันทึกเนี่ยผมบันทึกแล้วผมจะส่งไปตรวจลงมายืนยันผลเนาะ
จริงๆจะยินยอมหรือไม่ยินยอมหรือไม่หรือจำยอมหรือไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆท่านต้องแจ้งสิทธิ์ให้เขาทราบว่าเนี่ยก่อนที่จะเรียกตรวจเขาจะยอมหรือไม่ยอมก็ต้องมีการกรอกเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อนำส่งผู้บังคับบัญชาในกรณีที่พวกท่านออกมากล่าวอ้างบอกว่าเนี่ยด่านยาเสพติดอย่างนี้ตรงนี้ต้องมีเอกสารว่าวันนี้ตรวจได้กี่คนกี่กัน
เข้าใจไหม บางทีข้อมูลคนบุคคลนี่แหละมันเอาไปเผยแพร่เขาไปให้คนรู้มากไม่ได้
นะ ก็ท่านก็อย่าไปเอาไปเผยแพร่ที่ก็คือมันอยู่ในระบบอยู่แล้ว
ต้องผ่านมา ไปข้อมูลอะไรนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่นั้น
ก็คือระเบียบคำสั่งเขามันสั่งมาอย่างนั้น
บางคนเขาดูแค่ใบขับขี่ตรวจปั๊บขออนุญาตเชิญหน่อยครับทดสอบ หน่อยนะครับเขาก็โอเคก็แค่นั้นก็จบแต่ว่า
แล้วอุปกรณ์
มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากที่พวกคุณจะไปต้องไปเดือดร้อนแทนเขา
ผมไม่ได้ว่าเดือดร้อนเพราะผมใช้สิทธิ์ตามประชาชนไงเข้าใจไหมท่านเข้าใจไหม
นั่นแหละเนาะ ที่มันก็เคยเห็นหน้ากันเลยนะ
เอาก็แต่
ฮะ
มันตรวจสอบผมบ่อยนะ
ก็เนี่ยผมเพิ่งมาเคยมาเห็นนี่ไง
ผมเข้าใจอยู่
คือผมไม่ตรวจสอบผมผ่านทางมาผม
ฮะ ผ่านมาเจอพวกผมก็ต้องลงมาสอบถามไง
เห็นว่า ระเบียบการตั้งจุดตรวจ
อันนี้มันเป็นแผนของภาค 3 เมื่อก่อนผมตรวจอยู่บนถนนโน่น
ภาค 3 ครับ
ถนนใหญ่เนาะ201เนาะแต่ทีนี้ตรงเนี้ยมันพอจับยาได้ทำอื่นจับได้ใช่ไหมมันคนไป
คือ
อืม
ปากช่องอะไรนี่เขาว่ามันผ่านทางเส้นนี้ใช้เส้นทางเส้นนี้เ
ครับ ครับ
ทีนี้พี
ขาก็เลยมาตรงนี้แล้วก็ตรงโน้น
่ อ๋อเขามี พี่เขาไม่มีกล้องก็เลยนั่นไป
คือใครไม่ได้
แล้ว
ผมจะบอก
อย่างกล้องท่านทำไมไม่มีถาม
มีแกมี
มีแล้วมันบอก
คนใช้ก็ได้แทนครับ
ก็รู้เข้าใจ
มันได้หมดครับ
ลืมเห็นโทษที
แล้วมันเป็นงบของสำนักงานตำรวจชาตินะครับ
มีอันนี้มี
ก็เห็น
กล้องผมใช้เนี่ยไอ้ตัวห้อยตรงเนี้ยใช้ไม่นานก็ขาด
มี อืม
ต้องรอให้งบประมาณมาอีกทีนึงแต่การไม่มีกล้องไม่ใช่ว่าทำงานแล้วเกิดผลความเสียหายไม่ได้เสียหายนะครับท่านอยากให้ผมถ่ายอะไรไว้ผมถ่ายไว้หมดครับ
อืม อืม
เนาะมันพวก
เพียงแต่ว่า
ครับ
พี่แหละ
ใช่
เนาะ
นั่นคือระเบียบคำสั่งที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพราะว่าประชาชนเขาเดินทางผ่านไปผ่านมาเขารู้ว่าในการตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีกล้องเพื่อความโปร่งใสไงทีนี้ไม่มี
ครับ ได้พี่
สงสัยตรวจสอบได้
มันเกิดคำถามขึ้นมานะครับ
กล้องมันโปร่งใสอยู่แล้วเพราะผมก็ตรงนี้ก็มีตรงนี้มีที่
อย่างเฮีย
แล้ว
ทางนี้
เขาเนี่ยเขาไม่มีกล้องเนี่ยผมก็เขาแนะนำว่าให้เขาไปติดซะ
เดี๋ยว
ก็ต้อง
พี่เนาะ
รองบมาอยู่แต่ว่า
ไม่ได้ดิถ้าเขาไม่มีกล้องเนี่ยคนที่จะให้เขาอย่าปฏิบัติหน้าที่
ไม่ที่ผมจะบอกให้ ไม่ทุกคนมานี่แล้วก็นั่งอย่างนี้มันต้องปฏิบัติได้
นะครับ
แล้วระเบียบได้เขียนขึ้นมาทำไมอะท่านถามหน่อย
ผมถามพี่ก่อนนะ ถ้าคนตายแล้วตำรวจไม่มีรถไปจะให้เขาไปปฏิบัติหน้าที่ไหมเอามีเหตุอย่างเงี้ยผมไม่มีรถผมไม่ไปครับได้ไหม
รับฟังกันรับฟังกัน
อันนั้นเป็นเหตุสุดวิสัยครับอันนี้เหตุสุดวิสัย
ไม่ต้องหารถไปกันได้
มันเป็นคำกล่าวอ้าง
พี่อยากผมซื้อเองเหรอ
ไม่ใช่ไอ้อย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เอา
พี่เอางี้ พี่หาพี่พลเมืองดีเนาะ
ผมเป็นพลเมืองดีนี่แหละ
พี่ไปหางบประมาณมาสนับสนุนตำรวจหน่อยไป
ครับ
เนื่องจากตำรวจทำงานแล้ว
มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกผม
คนขาดแคลน ผมขอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่
อะไรก็ได้ที่ช่วยพวกผมเนาะ
ฟังเขาก่อนดิไม่ฟังกันแล้วมันจะรู้เรื่อง
ฟังกันก่อนดิ
ฟังก่อนแล้วก็เอาทีละคน
อย่าพูดกันสวนไปกันมามันไม่รู้เรื่องไง
มาตอบก็เราถามกันในข้อกฎหมายระเบียบ
ที่ผมพูดเสียงดังเนี่ยเดี๋ยว
ฟังก่อนฟังก่อนเขา
มันไม่ใช่หน้าที่ผม
ให้ท่านอธิบายก่อน
เนาะ
พี่ถามมาแล้วเฮียตอบไป
เอางี้พี่ผมขออนุญาตพี่นะ
ครับ
พี่ต้องไปถาม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องอุปกรณ์การใช้งานต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่าง
ฟังก่อนฟัง
แต่ถ้าพี่ผมไม่มีเพราะผมอยากให้พวกผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ต่างคนต่างก็ฟังซึ่งกัน
หน้าที่มันต้องทำทุกวันเนาะ
ครับ
เข้าใจไหมโอเคเนาะ
มันเป็นหน้าที่ของท่าน
นี่มากี่คนนะ
นี่มาสามคน
สามคนเนาะ
มันเป็นหน้าที่
อยู่ไหนอุดรหรืออยู่
เดี๋ยวฟังก่อนครับผมฟังก่อนฟังก่อนไม่ฟังกันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว
แต่ว่าพี่เนี่ยเข้าใจแล้วนะว่าเป็นด่านอะไรเนาะ
ก็ใช่
เดี๋ยวด่านของท่านนี่ครับว่าด่านตรวจยาเสพติดท่านได้รับอนุมัติจากใคร ใครเป็นคนผู้อนุมัติ
อย่าไปถามอย่างนั้น
เอ้า
อันนี้มันด่านถาวรเป็นจุดตรวจจุดสกัด
จุดศูนย์ตรวจ
มันมีอำนาจพี่รู้อยู่แล้วผมเห็นออกคลิปบ่อย
ใครผมเหรอ
ต้องมีอย่างนี้
ผมเหรอ
ท่านผู้กองผมถามนิดนึงเอาประชาชนเอาคนนั่งไปตรวจด้วยเหรอ
เดี๋ยว ผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารนี่มันพี่ไอ้เคยได้ยินกฎกระทรวงเกี่ยวกับฟื้นฟูไหมครับ
ฟื้นฟูเอาไม่ใช่หรอกไม่เกี่ยว
พูดอย่างนี้ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดเลยครับ
มันตรวจใช่ไหมคนขับ
ผมอ่านมาผมศึกษามาหมดแล้ว
ปวสมีมาตรวจไหม
แล้วท่านได้มีบัตรปปสไหม
ปสถ้าท่านมีไหม
ท่านมีบัตรปปสไหมไหนเอามาดูหน่อย
บัตรผมเหรอ
มาดูครับผมมาดู
ในเมื่อประชาชนร้องขอท่านก็ต้องดูดิ
ใช่ประชาชนที่มาตรวจ
เมื่อสักครู่เนี่ยท่านยังดูบัตรผมเลย
ถ้าพี่เป็นคนตรวจผมพี่มาตรวจผมจะให้ดูบัตร
มา
เอาดูนะ นี่แฟร์ๆนะไม่อันนี้อย่าไปบอกว่าขัดขวางนะ เพราะลูกน้องท่านก็ยังปฏิบัติหน้าที่ได้ เอาดู ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับคุณผู้ชมเนาะ เป็นเขาบอกว่าเป็นจุดตรวจยาเสพติดนะ ใจเย็นเอามาคุยกันก่อนเนี่ย
มา
เนี่ย
ผมรู้ว่าพวกพี่
ออกมาเลยออกมาเลย
เนี่ยนะดูนะ อันนี้ถ้วยน้ำจิ้มนะอันนี้ถ้วยน้ำจิ้ม
ที่มันถูกต้องจริงๆไงพี่เนาะ
ถ้วยน้ำจิ้ม
ผมจะบอกที่ตำรวจทำงานเนี่ย
เนี่ย
เข้าใจอยู่
ตรวจสอบคนร้าย
อันนี้ใช้ถ้วยน้ำจิ้มนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
พี่ตรวจสอบการทำงาน
ท่านไม่เกี่ยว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 
ไม่ได้มาเป็นการตรวจสอบครับ
ดูนะแสดงให้ดูนะ
พวกผมใช้สิทธิ์
พี่มีอำนาจอะไรมาสั่งให้ผมมาดูครับ
เดี๋ยว
ถ้าพี่ว่าผมไม่ชอบพี่ก็ไปตรวจสอบที่โรงพัก
ไม่ใช่คุณต้อง
นี่ชื่อผมนะลูกผมใช่ไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยว
แต่ว่าต้องดูข้างหลังมันหมดหรือยังต้องดูอ่านดูครับ
ใช้1 ปีครับ
1 ปี
อะไรต้องอ่านดูให้เรียบร้อย
มีก็มี
อย่างนี้
เดี๋ยวทีนี้
อย่างนี้ผมบอกว่าเอาอันนี้บัตรผมเนี่ยดูบัตรผม
เดี๋ยว
ผมใส่กระเป๋านี่
เดี๋ยวใจเย็นท่านผู้กองผมถามหน่อยว่า การที่ใช้ถ้วยน้ำจิ้มอย่างเงี้ยมาตรวจประชาชนนี่มันถูกต้องไหมเป็นไปตามกฎกระทรวงไหม
ฉี่ใส่เบื้องต้น
ฉี่ใส่เบื้องต้น
พอไปตรวจที่ถ้ามันมีสงสัยปั๊บเจอปั๊บนี่เขาก็จะดำเนินคดีใช่ไหมเขาจะบันทึกเนี่ยแล้วไปส่งโรงพยาบาลพร้อมตัวคนแล้วก็บันทึกไปส่งเพื่อที่จะ
เดี๋ยวคลิปเรวัตให้ดูเลย
เดี๋ยวแล้วตามกฎกระทรวงเขาเขียนว่าไงผมถามท่านหน่อยตามกฎกระทรวงจะเบื้องต้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ให้สิทธิ์แกให้สิทธิ์แก
เดี๋ยวเปิด
ผมดูคลิปผมก็ขวัญใจมัน
คลิปท่านเรวัตให้ดูเลย
เดี๋ยวก็รู้
ผมเจอตำรวจที่ว่า
นี่ ผมอยากจะรู้ว่าเนี่ยไออุปกรณ์ที่ท่านนำมาตรวจนี่เนี่ยคุณผู้ชมนะเอาดูกันชัดๆอันนี้ถ้วยน้ำจิ้มนะ เนี่ยถ้วยน้ำจิ้มนะ
ไม่เป็นไรครับ
มันเป็นไปตามกฎกระทรวงหรือไม่
คือเราตรวจเบื้องต้นนะครับ
ตรวจเบื้องต้นอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องเป็นทำตามกฎกระทรวงครับ ให้มันถูกต้องมันต้องใช้พลาสติก ภาชนะพลาสติกปากกว้างไอ้ทรงกลมปากกว้าง
มีอย.นะครับถ้วย
ไม่เกี่ยวครับ
แล้วกฎกระทรวงเขาเขียนว่าให้ใช้ถ้วยน้ำจิ้มใช่ไหม
แล้วคุณจะถ้วยอะไรมาตรวจครับ
เอาก็เป็นพลาสติกทรงกลมไม่มีเกลียวปิดนะ
นี่กลมไหมเนี่ย
มันไม่มีฝาปิดเลย
อันนี้กลม
อันนี้เป็นถ้วย
ไหนฝาปิดอยู่ไหน
ไม่เบื้องต้นนะครับ
ไม่จะเบื้องต้นหรือไม่เบื้องต้นมันก็ต้องทำให้ถูกตามเป็นไปตามกฎระเบียบครับท่าน
ตัวผู้เกี่ยวข้องน่ะไปยืนยันผลโรงพยาบาลไปเยี่ยมโรงพยาบาลอีกทีนึงให้เขาเยี่ยมเองทางโรงพยาบาลให้ตรวจเองทีนี้
แล้วไหนบันทึกเอกสารที่ว่าเรียกคนลงมาตรวจอะเอกสารอยู่ไหน
ต้องใช้เอกสารตรวจกว่าจะลงเอกสารมันจะใช้เวลาเท่าไหร่
ไม่ได้คุณต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ของกฎหมายระเบียบในเมื่อ
คือถ้าเราจะเรียกคนมาคนหนึ่งปุ๊บ ต้องมาลงชื่อรอตรวจเป็นครึ่งชั่วโมง
เอาดังนั้นระเบียบและคำสั่งก็ไม่ต้องมีดิตามกฎกระทรวงว่าต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนตรวจฉี่ประชาชนอ่ะจะเบื้องต้นหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องให้ทำถูกต้องตามระเบียบหมด
แล้ว
บันทึกเอกสารแจ้งสิทธิ์เขาให้ทราบด้วย
ผู้ที่มาตรวจต้องใช้เวลาตรวจนานเป็นชั่วโมง
จะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่พวกท่านต้องปฏิบัติตาม
นั้นเขาว่าเสียเวลาทำกักขังหน่วงเหนี่ยวเสียเวลา
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวคือ